งานบ่ายนะครับ ต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับMAZDA 2เก่านะครับคันนี้มาด้วยอาการน้ำเดือดนะครับ แต่ความร้อนไม่ขึ้น แต่น้ำมันเดือดนะครับ แล้วก็เช็คระยะหลายอย่างนะครับเนาะก็เช็คสภาพไปเจ้าของสั่งเช็คสภาพ แล้วก็ ผมมาเปิดเช็คดูน้ำมันเดือดนะครับ เจ้าของว่า รู้สึกว่ามันร้อนๆเนาะก็เลยมาเปลี่ยนมาเช็คดู ของเสียนะครับ เหมือนเดิมจะให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับ ยางฝาวาล์วรั่วนะครับ ล้างทำความสะอาดเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แท้มาด้านะครับยางฝาวาล์วต้องแท้อย่างเดียวนะครับ อย่างต่อมานะครับยางแท่นเครื่องMAZDA 2รุ่นนี้ นะครับยางแท่นเครื่องรุ่นนี้ พังบ่อยมาก พังเป็นโรคประจำตัวพังเป็นปกตินะครับ รุ่นนี้MAZDA 2นะครับ ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยละ อย่างที่3นะครับ สายพานนะครับ สายพานมันแตกนะครับ มันเก่าเนาะสายพานมันแตกมันเก่าก็เลยต้องเปลี่ยนไปนะครับ ฟันมันแตกครับนี่ แตกละนะครับยางแท่นเครื่อง เปลี่ยนไปนะครับโรคประจำตัวมันนะครับรุ่นนี้เฟียต้าพังบ่อยพังประจำนะครับ อย่างต่อมานะครับหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเจ้าของเขาก็เหมือนจะเปลี่ยนมาแล้วแหละนะครับ แต่ว่ามันเป็นของเทียมนะครับ เห็นไหมครับ หลอดห่างเบอร์เลยนะครับ เนี่ย หลอดห่างมากนะครับ เดี๋ยวมาดูโกโยลัดนะครับ โกโยลัดมันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ห่างๆนะ เรามาดูโกโยลัดนะครับ ถี่ยิบเลยนะครับ หลอดทีฟินทีก็จุน้ำได้มากขึ้น การระบายความร้อนก็ดีกว่านะครับ แต่เป็นที่เสียใจนะครับยี่ห้อนี้ เมืองไทยจะไม่นำเข้ามาใช้แล้วนะครับ เขาบอกว่าต้นทุนมันสูงขายแล้วไม่มีกำไรนะครับ เหลือแค่ค้างสต็อกหมดแล้วหมดเลยนะครับ ยี่ห้อนี้ ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับยังไม่เคยเจอรั่วด้วยนะครับ แต่ก็ต้องจำเป็นนะครับ บริษัทเขาไม่นำเข้ามาขายเนาะใครโชคดีได้ใช้ก็โชคดีไป ใครถ้าหมดจากนี้ก็จะเป็นหม้อเทียมๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย หม้อเทียมๆแบบเนี้ย ก็จะเป็นต้องใช้ครับ เพราะว่าช่างก็ไม่มีให้เลือกนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ช่างก็จะเลือกของดีๆใส่ให้ลูกค้าเป็นหลักเลยนะครับเนาะ อย่างต่อมาครับ ท่อน้ำบนท่อน้ำล่างนะครับ มอเตอร์พัดลมนะครับ แท้เดนโซ่นะครับ ตัวนี้นะครับ เก่าละเปลี่ยนไปเดี๋ยวมันพังมามันจะงานเข้านะครับ วาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำหนึ่งตัว เรามาดูของเก่าอีกอย่างนะครับ ของเก่าอีกอย่าง นี่วาล์วน้ำตัวเก่านะครับ เบียดข้างนะครับ82องศา หมดอายุนะครับ ก็คอหานี่ใช้ของเก่านะครับ คอหานท่อน้ำล่าง ของแท้ดีที่สุดนะครับ ถ้าใหม่แท้ดีกว่า ใหม่เทียมอลูมิเนียมหล่อมาขายมันมักไม่ค่อยทนนะครับเนาะ คันนี้เดี๋ยวก็มีน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ใช้คัตตอนเหมือนเดิมนะครับ ยี่ห้อนี้ผมใช้แล้วจบนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตามปกติน้ำมันเครื่องก็ตัวนี้ครับกึ่งสังเคราะห์แอมโก้นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับคันนี้ก็จะงานง่าย ๆนะครับ ไม่มีอะไรเยอะแต่ว่ามันถอดเยอะนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแต่มันถอดเยอะนี่ อีกตัวหนึ่งนี่ก็ถอดแล้วชี้ให้ดูเลย knock sensor นะครับ MAZDA 2พังบ่อยมากนะครับ มันจะไฟโชว์ครับแต่ขับได้ปกติไฟโชว์ knock sensor เสียนะครับโรคประจำตัวมันอีกตัวหนึ่งนะครับ เรือลิ้นเร่งของมาด้าล้างได้เลยนะครับไม่ต้อง learning นะครับล้างได้เลยไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวมันจะเหมือนโตโยต้าครับล้างเสร็จมันก็จะปรับค่าเองไม่ต้อง learning เหมือนนิสสันฮอนด้ามิตซูต้อง learning ใหม่นะครับเนาะบางคันก็ไม่ยอมลงมันจะค้างครับรอบมันจะค้างประมาณ 1,500 นะครับอันเนี้ย โอเคครับงานตอนนี้ตอนบ่ายก็จะประมาณนี้นะครับ หม้อน้ำยี่ห้อโกโยลัดนะครับใคร ซื้อใช้ซื้อเก็บรถยี่ห้ออะไรซื้อเก็บไว้ได้ก็ดีนะครับอนาคตถ้ามันไม่มีแล้วก็จะเป็นนะครับต้องลอกของเทียมนะครับ ของเทียมนะหลอดมันน้อยฟินมันน้อยมันจุน้ำได้น้อยใส่น้ำได้น้อย การระบายความร้อนมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับงานคันนี้ MAZDA 2 เก่านะครับ MAZDA 2 ตัวเก่ากับอาการน้ำเดือดแล้วก็เช็คระยะครับผม